สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ วิชาการงานอาชีพนะครับสำหรับชั้นประถมปีที่1ของเรานะครับ เราเริ่มเรื่องใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้คือ เรื่องของ งานช่างนะครับ เป็นความหมายของงานช่าง และประเภทของงานช่างนะครับคราวที่แล้วครูให้จดไปแล้วว่าความหมายของงานช่างคืออะไรนะครับนักเรียนบันทึกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ชั่วโมงนี้อาทิตย์นี้นะครับ ส่งพร้อมกับ คุณครูเลยนะครับ พร้อมกับงานคราวที่แล้วด้วยนะครับสองหน้า ความหมายของงานช่างนะครับ กับ วันนี้เราเรียนสองช่างนะ คือช่างไฟฟ้ากับช่างโลหะนะครับ รายละเอียดของช่างนะครับว่าเป็นอะไรบ้าง นักเรียนต้องจดด้วยนะครับ จดในสมุดของเรานะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างวิธีการทำทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ เรามาเข้าเนื้อหาของเรานะครับ งานช่าง นะครับ ความหมายเราได้เรียนไปแล้ว นะเดี๋ยวครูจะถ้าเวลาเหลือครูจะให้ดูคลิปพวกงานช่างต่างๆ เดี๋ยวคือวันนี้ครูจะลิงก์ไปที่ เว็บไซต์ให้ดูรายละเอียดเยอะๆว่ามันงานช่างมันมีหลายอย่างนะครับ ดูนะครับ เรื่องงานช่างของเรานะครับ <coughs> นะครับ งานช่างคราวที่แล้วครูก็บอกไปแล้วว่างานช่างมันคืออะไร แต่เราเน้นที่ครูบอกว่าเน้นให้นักเรียนเป็นเฉพาะงานช่างในภายในบ้านของเราดูแลซ่อมแซมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า ให้ดูแลรักษามันให้ใช้งานได้นะครับ งานช่างหมายถึงอะไร งานช่างหมายถึงงานประกอบติดตั้งบำรุงรักษา ซ่อมแซม ผลิตสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และการก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ ครูได้บอกไปแล้วรายละเอียดคราวที่แล้วนะครับ ว่านักเรียนสมควรจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยงานช่างต่างๆ นี่ช่างอะไรช่างไฟฟ้านะครับ นี่งานช่างจะเรียนทั้งหมดประเภทของงานช่างเราเรียนทั้งหมด6งานช่างนี่งานช่างไฟฟ้า งานช่างโลหะ งานช่างประปา งานช่างไม้ งานช่างปูน และงานช่างสี วันนี้เราจะลงรายละเอียดประเภทของงานช่าง2งานนะครับ คืองานช่างไฟฟ้ากับงานช่างโลหะ นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะลิงก์ไปที่ อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ของเรานะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าความหมายงานช่าง วันนี้เราเรียนแค่2งาน คืองานช่างไฟฟ้าและงานช่างโลหะนะครับ ดูความหมายของมันก่อน งานช่างไฟฟ้าคืออะไร ในชีวิตประจำวันของมนุษย์เราจะเกี่ยวข้องกับการใช้ สิ่งของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับเพราะเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้ความสะดวกสบาย หากใช้ไม่เป็นหรือใช้ไม่ถูกต้อง ก็จะเป็นไงย่อมมีโทษเช่นกันนะครับ การใช้จึงต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย ซึ่งจะต้องรู้จักวิธีใช้การบำรุงรักษามันด้วยนะครับ ตลอดจนจัดหาวัสดุอุปกรณ์มาซ่อมแซมส่วนที่มันเสียหายนะครับไม่ใช้อย่างเดียวอันตรายนะครับต้องซ่อมแซมและบำรุงรักษามันด้วย แล้วก็บำรุงรักษาแล้วก็ เขาเรียกอะไรรู้จักใช้ทนุถนอมมันด้วยนะครับ นี่คือช่างไฟฟ้า นี่ครับ ไม่ใช่นี่ช่างโลหะนะต่อไปที่เราเรียนช่างโลหะนะครับนี่ ช่างโลหะเป็นงานที่ต้องอาศัยทักษะ นะแรงกายความอดทน ความปราณีตและบางครั้งต้องใช้เทคนิค วิธีการและประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างสูง เคยเห็นช่างโลหะไหมครับต่อหลังคาโครงเหล็กเห็นไหมครับ ผลงานจึงจะมีคุณภาพ และมีความปลอดภัยในการทำงาน ส่วนประกอบของอาคารบ้านเรือนอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านหลายชนิดทำด้วยโลหะปัจจุบันนี้นะไม่มีไม้แล้วนะครับไม้หายากนะทำด้วยโลหะนะครับ หรือโลหะเป็นส่วนประกอบเช่นรางน้ำ ลูกกรงประตู หม้อน้ำ ไม่ใช่หม้อน้ำหม้อน้ำก็เหมือนกันในรถยนต์โลหะเหมือนกันนะครับเป็นโลหะเป็นพวกอลูมิเนียมนะแต่เดี๋ยวจะมีแยกรายละเอียดแต่ให้เธอรู้ว่าเป็นโลหะอย่างเดียวพอ นะครับแต่ว่า รายละเอียดนั้นแยกเป็นโลหะสำริดอะไรเดี๋ยวก็มันก็จะมีในนักเรียนโตขึ้นไปเนี่ยจะได้รู้รายละเอียดนะครับ กระทะถังน้ำ เครื่องเรือน เป็นต้นนะครับ เครื่องใช้แต่ละอย่างใช้โลหะต่างๆกันเช่นทองแดง ทองเหลืองเหล็กอลูมิเนียมเห็นไหมครับนี่ มีรูปแบบต่างๆกันตามลักษณะของการใช้งาน เครื่องใช้โลหะทุกอย่าง เมื่อใช้นานวันย่อมมีการชำรุดเสียหาย เราต้องบำรุงรักษานะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องบำรุงรักษาหมดเพราะว่าใช้ไปนานๆมันก็เป็นไงเสื่อมและเสียหาย เพื่อให้ใช้งานต่อไป ได้อีก งานช่างโลหะบางชนิดเช่นงานช่างโลหะแผ่นสามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นเครื่องใช้เครื่องตกแต่งภายในบ้านได้ นะครับนี่ คืองาน ช่างโลหะของเรานะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ไปเว็บไซต์ดู นะครับเดี๋ยวนักเรียนต้องเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนต้องจดงานสอง งานนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้จดนะครับ เป็นคลิปง่ายไม่ต้องห่วงนักเรียนก็สามารถ stop ไปแล้วก็ จดได้นะครับ มีงานจดไปเรื่อยๆใครจะวาดรูปช่างไฟฟ้าเสริมไปก็ได้ช่างโลหะเสริมไปก็ได้เพราะเราเรียนแค่2ช่างนะครับ นี่ตัวอย่างการจดจะจดจะไม่เยอะเหมือนเมื่อกี้ นะครับแต่เดี๋ยวจะมีวิธี เป็นสมุดเลยนะเดี๋ยวครูไปดูพาไปดูรายละเอียดช่างไฟฟ้า มันเป็นช่างอะไรบ้างมียังไงบ้างทำอะไรบ้างดูสิครับครูจะลิงก์ไปที่เว็บไซต์เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยงานไฟฟ้าเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับไฟฟ้าเป็นอาชีพก็ได้เป็นช่างพื้นฐาน นะครับ มีทั้งหมดเลยเป็นการ์ตูนเนี่ยช่างไฟฟ้าทำอะไรบ้างดูสิครับเนี่ยต่อวงจรไฟฟ้าทำวงจรไฟฟ้าตู้ไฟฟ้าแผงไฟฟ้าเห็นไหมครับนี่ ใครอยากจะ ได้ก็เปิดเข้าไปเลยเว็บไซต์ไฟฟ้าทำงานเกี่ยวอะไรบ้างนี่ เห็นไหมครับนี่ ทุกอย่างเกี่ยวกับไฟนะครับพวกนี้ต้องระวังนักเรียนนะอันตรายนะครับไฟฟ้า นี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับไฟมนุษย์ไฟฟ้าเรียกมนุษย์ไฟฟ้านะครับ ครับนี่ มีเรียนนะใครสนใจก็ไปเรียนช่างไฟฟ้านี่ครับ นะครับเป็นระบบใหญ่มากนะครับช่างไฟฟ้า นี่ไฟฟ้ามีหลายไฟฟ้ารายละเอียดนะครูก็ไม่ได้จบไฟฟ้าเหมือนกันแต่ครูรู้ว่าพวกไฟฟ้าจะต้องทำ แบบนี้ นะทำนองนี้นะครับนี่ นะครับนี่ดู นะนี่ทำอะไรบ้างตู้ไฟฟ้าในตู้อย่างใหญ่ นะครับดู นี่เห็นไหมไฟฟ้า โรงงานอะไรเป็นต้น นะต้องอันตรายนะครับพวกนี้ต้องระวังให้ดีนะครับนักเรียน ดู ไปแล้วช่างไฟฟ้าต่อไปดูงานช่างโลหะมีอะไรบ้างก็จะลิงก์ไปอีก นะครับ เห็นไหมช่างโลหะนี่ไงพวกกับงานเหล็กโลหะแปรรูปต่างๆนี่เห็นไหม เชื่อมโลหะแปรรูปต่างๆเห็นไหมครับนี่งานโลหะ ครับนี่เชื่อมโลหะต่อโลหะดัดโลหะพับโลหะเห็นไหมนี่ นะครับนี่ดู โลหะแผ่นจะเป็นม้วนได้เลย เห็นไหมครับ นี่พับโลหะ นี่โลหะขึ้นรูปต่างๆมีเยอะแยะนะครับใครที่สนใจอ่ะลองดูนะครับโลหะจะมีขึ้นรูปอัดเป็นนูนเป็นเว้าได้นะครับหรือจะตัดต่อได้หมดนะครับ นี่เขาเรียกว่าช่างโลหะ นะครับ ไม่เยอะนะครับเป็นวิชาการงานอาชีพนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนักเรียน นะใครสนใจก็ไปเปิดดูอินเทอร์เน็ตอ่ะเดี๋ยวนี้ใครที่เข้าเรียนออนไลน์ real time ได้เนี่ยลองเปิดดูนะครับ นี่เห็นไหมตัดฉลุเป็นฉลุโลหะ ฉลุไม้ถือว่ายากแล้วปัจจุบันเนี่ยฉลุโลหะได้เนี่ยพวกแสงเลเซอร์ แก๊สความร้อนต่างๆนะครับนี่ช่างโลหะโลหะทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เยอะมาก นะครับนี่โลหะเนี่ยใช้ได้ทั่วไปไหม นะใครสนใจไปดูเอานะครับนักเรียนเปิดสำหรับช่างประปางานช่างไม้งานช่างปูนงานช่างสีเดี๋ยวเราจะทยอยเรียนไปรายละเอียดในแต่ละวัน นะครับในแต่ละชั่วโมงอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไป นะครับ วิชาการงานน่าจะทำเป็นคลิปเนี่ยจะดูง่ายนะครับ นักเรียน ทีนี้เรียนได้แล้วงานช่างเนี่ยมันไม่มีหนังสือนะครับนักเรียนแต่มันมีรายหลักสูตรนะครับ นักเรียนต้องเป็นไงจดลงในสมุดเพื่อที่จะอะไรนำไปสอบได้นะครับจดก็จดยังไงคราวที่แล้วจด ความหมายของงานช่างไปแล้วใช่ไหมหนึ่งหน้า วันนี้นะครับก็เขียนวันที่เรียบร้อยเลยวันไหนได้คลิปวันไหนก็ จดวันนั้นจด2งานคืองานไฟฟ้ากับงานโลหะ จดแล้วเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ ให้เรียบร้อย นะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ส่ง2งานนะคืองานความหมายของงานช่างที่จดไปคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่เรียนครูจะส่งคลิปไปให้ใช่ไหมในไลน์กลุ่มวิชาการงานนะครับ แล้วก็อาทิตย์นี้เราก็จะเรียนเรื่องของรายละเอียดของเรื่องงานช่างไฟฟ้ากับงานช่างโลหะ นะครับ นักเรียนจดแล้วถ่ายรูปมา2งานเลยนะครับส่งครูตาม อัลบั้มห้องของตัวเองนะครับ ไลน์กลุ่มวิชาการงานอาชีพนะครับส่งตามห้องตัวเองนะครับ ใครไม่นั่นเป็นคลิปนะครับไม่ทันก็ stop ไว้ แล้วก็จดนะครับ ว่างๆแทนที่จะไป วิ่งเล่นก็นั่งจดงานมันได้ความรู้ด้วยนะครับว่าคืออะไร เวลารูปภาพมีเนื้อที่ว่างตรงไหนก็วาดรูปลงไปเช่นงานไฟฟ้าก็ชัดวาดช่างไฟฟ้าไป ใครที่เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์เนี่ยก็จะได้รู้ว่าช่างมันเป็นยังไงช่างไฟฟ้าเป็นยังไง วาดตามจินตนาการของเราไม่ต้องการความสวยงามนะครับ ใครวาดสวยงามได้ก็ดีเป็นคะแนนนะลูกนะ ครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ วิชาการงานอาชีพก็ ไม่เยอะนะครับนักเรียนมีแค่นี้นะครับมี2ช่าง เราเรียนไม่เยอะนะนักเรียนนะแต่ว่ามีงานให้ทำท้ายชั่วโมงเรียนคลิปเสร็จก็ นะครับเคลียร์งานของเราให้เรียบร้อย นะครับมี2งานต้องส่งนะ คือความหมายของงานช่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ งานช่างไฟฟ้ากับช่างโลหะจดมา2หน้าผมคิดว่าหน้าหนึ่งคงจะจดหมดนะครับ ฝึกสมาธิของเราด้วยนะครับ วันนี้อาทิตย์นี้นะครับวันที่เท่าไหร่นะตั้งแต่วันที่13ถึงวันที่เท่าไหร่นะ17นะครับก็จะเรียนเรื่องของงานช่างไฟฟ้าแล้วก็ ช่างโลหะนะครับรายละเอียดอาทิตย์หน้าเราก็ว่ากันอีกทีละ2ช่าง นะครับรายละเอียด ต้องจดนะครับ เป็นเนื้อเป็นน้ำนะคราวนี้ใครฝีมือดีจดเก่งเขียนได้เรียนแล้วต้องจดได้ฟังคิดอ่านเขียนนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีครับนักเรียน